แมคโครค่ายซูมิโตโม่ครับ ใส่ปุ้งกีแบบ สับต้นปาล์มนะครับ ปุ้งกีแบบนี้นะครับ เบิ้งครับผม บ่มีห้อยแหวงครับแต่บ่คมครับ บ่คมนะครับ บ่คมครับตัด อยู่ความใหญ่ความสง่าของเขาครับ F6 ครับตัวนี้ครับ210ครับน้ำหนักปฏิบัติการ อยู่ประมาณ22ตันครับ21ตัน700ครับประมาณนี้ครับ บันท้ายของเขาครับ ค่ายซูมิโตโม่ครับ อากาศ ครึ้มฝนครับ อากาศโดยรวม ข้างนั้นเป็นสถานีนะครับกำลัง ล่มอยู่ครับ สภาพครับสภาพยังสวยกิ๊กครับคันนี้ครับ ซูมิโตโม่มาแคนครับ มาแคนนี่ก็เป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปของเขาครับของ ซูมิโตโม่